ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านถ้วยชามที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นถ้วยชามมือสองนะคะ แต่ เกรด A เลยนะคะ เพราะว่าจะเห็นได้จาก ความสวยงามนะคะ แล้วก็ความเขาเรียกอะไรสมบูรณ์นะคะ ของสินค้าเนี่ย อย่างเช่นอันนี้คืออะไรเอ่ย ถ้วยน้ำชาไว้กินน้ำชา อันนี้อยู่ที่ราคา60 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่านะคะ ว่าเขาสรรหาข้าวของสวยๆงามๆแบบนี้มาได้ยังไงนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นร้านที่ขาย
จะเป็นพวกเซรามิกนำเข้าจากมือเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ
ถ้วย แต่ มาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับจากญี่ปุ่นแท้ๆเลย
และน้องเป็นคนคัดเลือกของเองไหม
ก็เราจะเป็นออเดอร์สั่งออเดอร์ไปครับว่าเราต้องการของแบบไหนเขาก็จะจัดหามาให้
อ๋อจัดมาแล้วเราแค่ไปตรวจสภาพว่าคุณภาพ
ใช่ครับ
ตรงตามที่เราอยากได้หรือเปล่า
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วคนที่เดินเข้ามาในร้านอย่างเนี้ยอย่างร้านแบบถ้วยชามญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เขาชอบอะไรที่สุด
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกถ้วยน้ำชาแล้วก็จะเป็นจานรองพวกจานรองแก้วมันแล้วก็จะมันจะมีเป็นชุดชุดของมันพวกเนี้ยครับคือ
เพราะว่าเนื้อกระเบื้องเขาละเอียดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
สวยนะเนื้องานสวยมากเลยอยากจะให้น้องโชว์หน่อยว่า ประมาณไหนเอ่ยที่อย่างเงี้ย
ครับ
สวยมาก
ใช่ฮะ
ราคา39 บาทนะคะขอบอกว่าเนื้อละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ แล้วก็จะมีถ้าเป็น อ่า ก็จะเป็นพวกเนี้ยครับถ้าเป็นชุดเซต แบบเนี้ย มันก็จะเป็นจะถ้วยน้ำชา
อันนี้ถ้วยน้ำชา
ใช
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินชากันทั้งวันเลยนะ
่ ใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะเน้น
เพราะว่าอากาศบ้านเขาหนาวว่างั้นเถอะ นะสวยค่ะสวยแล้วอย่างนี้ล่ะฮะอันนี้ก็คือ ที่ชงชา
ใช่ครับพวกนี้จะเป็นการน้ำชา
การน้ำชา อันนี้เดิมๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นของเดิมๆเลย
มีที่กรองด้วยนะคะ และที่เขาว่าอะไรนะเป็นเซตๆอ่ะ
ถ้าเป็นเซตมันก็จะเป็นแบบเนี้ยครับตัวอย่างเป็นพวกนี้ นี้มันจะเป็นเซตจอกเหล้าก็จะมี
อ๋อ สาเกสาเกสาเกใช่ไหมคะเขาเรียกสาเกใช่ไหม
ครับผม ใช่จอกเหล้า
สาเกนี่เขาจะกินร้อนๆใช่ไหมคะเขาจะตั้งอยู่บนไฟ
ใช่ครับมันจะมีสาเกร้อนสาเกเย็น
อ่า อ่า
นะครับ พวกนี้คือจะเป็นของใหม่แต่ว่าเป็นของสะสม
อ๋อเป็นของใหม่เป็นของสะสมนะคะอันนี้ก็ต้องแพงสิคะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อย่างชุดหนึ่งเนี่ยคือตัวเนี้ยคือจะอยู่ที่890บาท ครับก็จะมีจอกให้สองจอกเหล้าเนี่ยสองจอกแล้วก็จะมี แก้วให้6ใบครับ
ไม่แพงนะคะ890ของญี่ปุ่นแท้ๆนะคะไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินไปด้วยใช่ไหมคะและแถมเป็นของใหม่ด้วยนะคะเซตนี้เป็นของใหม่เป็นของสะสมนะคะ อันนี้หม้อตุ๋นไข่ตุ๋นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะคะไข่ตุ๋นญี่ปุ่นจะอยู่ในนี้นะคะ ดิฉันก็พอสันทัดกรณีอาหารญี่ปุ่นบ้างปลาปลายนะคะงูปลาปลา อาศัย ฟูจิเป็นที่ตั้งค่ะ แล้วไม่ทราบว่าน้องอ่ะมา มีร้านอย่างนี้อีกอยู่อีกหรือเปล่า
ก็ตอนนี้คือเพิ่งเปิดเพิ่งทดลองเปิดนะครับคือเราเป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้วด้วยก็เลยแบบ
อืม
มีน้องอยู่ทางนู้นก็เลยติดต่อ
อ๋อ
อย่าว่าเราอยากลองนำเข้าของพวกนี้มาขายดูครับผม
อืม ที่นี่ที่แรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับลงที่ตลาดน้ำที่แรกเลย
อ๋อตลาดน้ำที่แรก แล้วมาเจอตลาดน้ำได้ไงคะ
ก็พอดีว่า มี ได้รับการโฆษณาประชาสัมพันธ์พวกนี้ครับว่าเออ
อ๋อเห็นจากการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของตลาดก็เลยเข้ามาติดต่อตามระบบก็คือส่งสินค้ามาเสนอ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ส่งสินค้ามาเสนอ
ในเว็บไซต์และ
ใช่ครับ
พอทาง กรรมการที่นี่เขาเห็นเล็งเห็นว่าสินค้าสมควรเขาก็โทรเรียกมาให้เอาสินค้ามาให้ดู
ใช่
อ๋อค่ะ
ก็นำตัวอย่างของมาให้ดูแล้วพอโอเค
แล้วก็ราคาให้ดูว่าสมเหตุสมผลนะคะก็เลยได้มาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่รักใน ของสะสมของญี่ปุ่นแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าอยากจะมาที่ร้านจะมายังไงคะร้านอยู่ที่ไหน
ก็ร้านอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับซอยรามคำแหง187ครับ
ใต้
ฝั่งใต้ครับ
นะคะเดินเข้ามาเสร็จแล้วอยู่ตรงข้ามกับเรือนแถวไม้ร้านแรกเลยนะคะเป็นหัวมุมร้านแรกเลยนะคะก็จะเป็นถ้วยชามมือสองจากญี่ปุ่นของแท้ราคาถูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆแวะเวียนกันมาได้นอกจากถ้วยชามแล้วเนี่ยพี่ยังเห็นจักรยานพวกนี้อันนี้ก็เป็นจักรยานจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับ ร้านแรกเลยครับ ครับผม ใช่ครับก็จะมีจักรยานนำเข้าครับจากญี่ปุ่นครับ ก็จะมีเสือหมอเอ้ยเสือจักรยานแม่บ้านจักรยานเสือภูเขาจักรยานพับได้ครับ
อันไหนคือจักรยานเสือภูเขา
ครับถ้าเป็นเสือภูเขาก็จะเป็นพวกเนี้ยครับตัวที่มันมีเกียร์พวกนี้จะเป็น MTB เป็น Mountain Bike ตัวแบบนี้ฮะ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ถ้าอยู่ตัวเนี้ยคือราคาส่งเนี่ยจะอยู่ที่คันละ3,000ครับ
อืม
ใช่เพราะตอนนี้คือซ่อมมาเรียบร้อยคือ พร้อมปั่นกลับบ้านได้เลย
ซ่อมนี่ซ่อมที่นู่นหรือซ่อมที่นี่
ซ่อมที่นี่เลยครับเพราะว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยที่มาจากคอนเทนเนอร์เรือเนี่ยล้อพวกล้อหรืออะไรเงี้ยมันจะคด
อ๋ อ อ่าฮะ
ครับผมเราก็ เอามาดัดล้อทำล้อใหม่แล้วก็เปลี่ยนพวกสายเบรกแค่นี้ครับ
อืม ซึ่งมันหมายถึงว่าโครงสร้างที่เป็นของญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ได้แตะต้องอะไรเลย
ใช่ครับเฟรมมันก็จะเป็นเฟรมมาตรฐานใช่ครับ
แค่เล็กๆน้อยๆพวกสายเสยอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งทุกอย่างก็มาจากจีนอยู่แล้ว หมายถึงว่าคุณทำที่ญี่ปุ่นสายพวกนี้ก็มาจากจีนเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นซ่อมที่นี่ก็ไม่แตกต่างและคันนี้ฮะนี่คือจักรยานแม่บ้านหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้จะเป็นจักรยานแม่บ้านครับ
หน้าตาเหมือนมากเลยนะคะคือว่าถ้าสุภาพบุรุษอยู่บนคันนี้ก็คงจะแปลกๆนะคะก็เลยตั้งชื่อว่าจักรยานแม่บ้านนะคะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่บ้านเนี่ย
ถ้าตัวแม่บ้านนี่อยู่คันละ1,500ครับ
คุณขานี่ฉันขอเมาส์นิดนึงได้ไหมคะว่าแม่บ้านญี่ปุ่นต้องตัวใหญ่มากเลยนะคะเพราะนี่ฉันมีความรู้สึกว่าจักรยานคันนี้ใหญ่มากค่ะ อันนี้เสืออันนี้ก็คือเสือภูเขาอันนี้ไม่มีสายเบรก
ใช่ตัวนี้แม่บ้านครับ
ไม่มีไม่
เป็นแม่บ้าน
เดี๋ยวนี้เขาสอนให้ฉันดูเลยนะคะว่าให้ดูที่ ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ วงล้อมันเนี่ยว่ามันมีเกียร์ไม่มีเกียร์ใช่ไหม
ไม่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่จักรยานแม่บ้านถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาจะเน้นวง26 26นิ้ว
หมายถึงวงล้อใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวมันก็ต้อง
ใช่ครับล้อจะใหญ่
balance กับ
ใช่ครับ
โอเค และวันนี้มีไอ้ที่พับได้ไหมอยากให้โชว์
ถ้าเป็นตัวพับได้ก็จะมีตอนนี้มันเหลือตัวไม่มีเกียร์ ถ้าเป็นตัวพับได้จะเป็นตัวเนี้ย พับได้
มันสามารถพับได้เอาไปปั่นเล่นที่ไหนได้ก็ได้ใช่ไหมแล้วราคาแพงไหมคะ
ถ้าตัวพับได้ตัวนี้อยู่2,800ครับ
เบาไหมอ่ะ
ตัวนี้เฟรมมันจะเป็นโลหะก็หนักนิดนึง
หนักนิดนึง แต่พับได้ 2,800 ไม่แพงเลยนะคะเพื่อนๆยังไงแวะเวียนกันมาได้นะคะถ้าเกิดใครชอบอยากจะมีจักรยานเอาไว้ออกกำลังกายนะคะใส่รถไปแล้วก็เจอที่ไหนปั่นที่นั่นนะคะเจอสวนสาธารณะที่ไหนก็ลงไปปั่นปลอดภัยกว่านะคะดีกว่าไปปั่นอยู่ริมถนนนะคะยังไงเพื่อนๆแวะมานะคะที่นี่เขาเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะแบบไม่ต้องห่วงว่ามาแล้วจะไม่จะว่าจะซ้ำเพราะว่าคราวที่ละมาคราวที่แล้วเห็นก็ไม่ใช่เซตนี้เลยนะคะนี่เปลี่ยนยกเซตเลย
ครับ
ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ สุกิโซ